สวัสดีผู้หลงทางทุกท่าน และนี่คือ โอ้ ชิบหายแล้ว
ได้เล่นเป็นแอชลีย์ซะด้วย
อาวุธไม่มีด้วย โอ้ พี่ชาย ฉันจะรอดไหมเนี่ย อ่ะ ตะเกียงก็คือ อันนี้ โอ้ ได้เล่นเป็นคนสวยก็ดีหรอกแต่แบบ ขอมีอาวุธไม่ได้เหรอ โอ้ว้าว ค่อยนะหนูค่อยๆ สว่างแค่นี้ โอ้ชิบหาย ในต้นฉบับมันมีด้วยเหรออันเนี้ยเฮ้ย
What? Don't scare me like that.
อย่าทำให้ฉันตกใจอย่างนั้นสิ แต่ว่านะ jump scare ไม่เท่ากับน่ากลัวมันแค่ตกใจเฉยๆ ใจดีสุดเสือไว้
เอาจริงนะ ต้นฉบับมีด้วยเหรอ section เนี้ย หรือว่ามันเพิ่งเพิ่มมาในรีเมค
เฮ้ย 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 แกว่าใช่ปะ เดิน เดิน ตัวรีบเลย ตัวรีบเลย หามานะ หามานะ
Is that a clock?
นั่นนาฬิกาเหรอน่ะ อ๋อ ไม่ใช่นาฬิกาแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะหนู โอ้ ถามแปลกๆ ไหนดูโน้ตสิ
ทางไปสู่ที่ฝังศพลับ คำตอบก็คือเลือกเวลาให้ถูก ถ้านั่นคือคำขอของท่านลอร์ดที่คุณตามหาแล้วก็จงมีความกล้าและอย่ากลัวความมืด หืม เวลาที่ถูกเลือกงั้นเหรอ หมายความว่าอะไรวะ
โอ้
It's broken.
มันพังอยู่ พัง และไอ้นั่นก็พร้อมจะ มาฟาดเราด้วย อ่ะ น่าจะเข็มนาฬิกานะ โอ้ยโอ้ย ไม่เห็นอะ เข็มน่าจะเรียงตามนี้ป่ะ แต่ว่าแอชลีย์บอกว่ามัน พังอยู่ อ๋อ ไม่พังนี่ หว่า
The hands move.
เข็มเลื่อน เข็มเลื่อนได้งั้นก็น่าจะ เที่ยงกับอีกนิดหน่อยป่ะ โอ้โห ตัวโคตรเล็กเลยมองไม่เห็นอะ ประมาณนี้มั้ง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ แล้วก็จะไม่เดินไปใกล้ไอ้หุ่นอัศวินนั่นด้วย มาดูห้องนี้กัน
มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยอย่าเหยียบแก้วอย่าเหยียบแก้ว มันจะมีประเด็นตามมาภายหลังได้ถ้าเหยียบแก้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไม ถึงมี checkpoint หรือว่าที่มี checkpoint เพราะเรามาผิดทางกันนะ <laughs> ใช่แน่นอน อ๋อมันไม่ได้มาผิดทาง
It's locked.
มันล็อก มันมีกุญแจ โอ้ my god แล้วตะเกียงมันสว่างอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยไอ้ผ้า นั่นน่าจะมีประเด็นแน่นอน แน่นอนแน่นอน <laughs> อยู่ตรงกลางห้องซะด้วย ไม่วิ่งนะไม่วิ่งพูดจริง เฮ้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้โหให้ตายเหอะไม่ชอบ section ที่แบบ ต้องเดินอย่างนี้เลยวะ โอ้มันแบบด้วยความที่ไม่มีอาวุธอะอะไรอะไรมันก็น่าระแวงไปหมดเลยเอ๊ะอะไรอะ เฮ้ย ทิ้งตะเกียงเหรอ เฮ้ยโอเคนี้ยังสว่างอยู่ หน่อย เอ๊ะ อะไรอะ เอ๊ะ
A hidden staircase? It must lead to a secret room or something.
บันไดลับเหรอ น่าจะพาไปที่ห้องลับหรืออะไรสักอย่าง นั่นน่ะสินะ มาหยิบตะเกียงมา ตอนนี้แอชลีมีเพียงแค่ตะเกียงเป็นเพื่อนคู่ใจเท่านั้น ส่วนในขณะที่ลีออนนั้นแม่งมีเกือบทุกอย่างเลยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ แอชลีไม่มีสักอย่างเลย นี่ขอเล่นช้าๆเลยนะแบบ
มันน่ากลัวจริงอะ ด้วยบรรยากาศหรืออะไร
โอ้โห ของมันเยอะจังวะ อ้าวกุญแจ กุญแจ
Keys.
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเพื่อนเอาเลยเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะเพื่อน ไม่เอานะเพื่อน มันไม่ดีนะ มันไม่ดีนะ เฮ้ย
No way.
บ้าน่ะ
เดินมาไหม เดินมาทางไหน เดินทางไหน เฮ้ยเชี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งฝ่าไปเลย โอ้ยเชี่ยโอ้โหสองตัว ชิบหาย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  เร็ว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 เดี๋ยว นี้เลย
Which one is it?
ชิบหาย เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันแอชลีย์หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยก้มก้มแอชลีย์ก้มเร็วเร็ว โอ้ยไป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  เชี่ยห้องตันด้วย
It stopped?
เพราะมันหยุดงั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวหยุดตรงนั้นไปก่อน กุญแจ แล้วดอกไหนวะเนี่ย โอเคเมทัลลิง หยุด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 ตรงนั้นหยุดตรงนั้นมันง้างมาแล้วมันง้างมาฉันก็นี่นะหนึ่งสองไป หยุด ก้ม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 เดี๋ยวนี้ก้มก้มนี่แอชลีย์เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเคน่าจะรู้แล้ว น่าจะนี่ เฮ้ยวิ่ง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 เดี๋ยวนี้นี่ไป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  โอ้ รอดอยู่เว้ยรอดอยู่เว้ย โอ้ย ใจผมใจผม เอาเฮ้ย
What now?
อะไรอีกเนี่ย ต้องแงะประตูลิฟต์ โอ้ยสาวน้อยไปจนภัย โอ้ยมีแค่ตะเกียงที่แบบเพิ่งคู่กายจริง เอ๊ะนี่ เสียงนาฬิกายังได้ยินอยู่เลยอ่ะแล้ว
Leon?
ลีออน
Ashley!
แอชลีย์
You okay?
เธอได้ ไหม
Hang on! I'll figure something out.
รอเดี๋ยวนะ ฉันจะพยายามทำอะไรบางอย่าง puzzle เฮ้ย ไงชุดนี้ เอ๊ะ นี่เข็มนี้ต้องมี อ้างอิงกับอะไรอ่ะ puzzle เยอะไปหมดเลย
What's this slot for?
ฮะ ช่องพวกนี้มีไว้ทำอะไรนะ
บันทึกบรรณารักษ์ เครื่องหมาย กุญแจที่จะออกไปจากที่นี่ได้ก็คือ ตราสัญลักษณ์ครอบครัวของซาลาซ่า ถ้าจะหามัน มันอยู่ในที่ฝังศพใต้ดิน โอ้ คุณพระ ขอให้ความยุติธรรมลงโทษสัตว์ประหลาดโรคจิต รามอนซาลาซ่าด้วย และขอให้แสงไฟสีน้ำเงินปกป้องคุณตลอดไป
คือถ้าเกิดจะ หาตราสัญลักษณ์มาเปิดนี่ก็คือต้องลงไปซึ่งก็คือมันข้างล่างนั่นแหละ แล้ว มันมีนั่นอ่ะ มันมีไอ้อัศวินนั่นอยู่สองตัว โคตรน่ากลัวเลย
อะไรอะ ลายมือที่เขียนอย่างเร่งรีบ
11:04 นาฬิกา
Maybe.
บางที ใช่ต้องใช้ละแอชลีย์ เพราะมันเป็นคำใบ้เดียวที่เรามีอยู่ตอนนี้ ก็เลื่อนไปที่ 11 เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 11:04 นาที เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้อง อ้าว อะไรวะ
Yes.
เหมือนเพิ่งรู้ตัว เหมือนเพิ่ง รู้ตัว
I saw another clock like this one.
ผมจำได้ว่ามีอีกที่นะ
ใช่ใช่ซึ่งมันอยู่ข้างล่างไงแอชลีย์ แล้วตอนนี้เรามีแค่ตะเกียง แล้วแถมมันมี2ตัวด้วย ค่อยๆไปแล้วกันนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป เอ้ย ค้างอยู่วิ่ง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  เร็ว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 
Get lost!
เฮ้ย หยุดปะ นางเฮ้ยเฮ้ยหลังมาหลังก็มา เฮ้ย โอ้ my god my god my god วิ่งวนแล้ววิ่งวนแล้ว โอ้ shit มาอะไรตรงนี้เนี่ยอ่ะ สมบัติหรืออะไรอ่ะใช้ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นมันน่าจะตามมาไม่ได้ เราว่าอันนี้ ไม่ใช่ เราว่าอันนี้ ได้ของไปให้ลีออน EA ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้ว มันอยู่ชั้น2ป่ะ ไม่มันอยู่ชั้นล่างนี่แหละ แต่มันอยู่ห้องไหนวะ นั่นคือห้องที่เราทะลุมาโอ้ยเชี่ย เฮ้ยหลบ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  จุกได้2ตัวเลย เฮ้ยก้มอีกรอบไอ้นี่ก้มอีกรอบนั่นแหละ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
Don't look back! Don't look back!
อย่าหันไปอย่าหันไปใช่ใช่ต้องวิ่งอย่าง วิ่งหน้าตอนนั้นอย่าติด โอเคเวลาน่าจะเดียวกัน เวลาน่าจะเดียวกัน 11:04 นาที โอเคนะ เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย โอ้ยระทึกเว้ย ไม่มีอาวุธนี่โคตรระทึกเลย แต่ตอนยิงปืนแล้วไม่มีกระสุนมันก็ระทึกเหมือนกันแต่มันระทึกคนละแบบ เหนื่อยเลยแอชลีย์ โอ้แต่เข้มแข็งมากผ่านมาได้
Come on! Come on!
เร็วเข้าเร็วเข้า ดันไป เร็ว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 วิ่งวิ่ง โอ้ อีกนิดหนึ่งมันจะง้างแล้ว โอ้พระเจ้าช่วย
I am done with armor.
พอกันทีกับพวกชุดเกราะเนี่ย แอชลีย์ โอ้ แอชลีย์ มีกี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7มีใครซ่อนอีกไหมอ่ะมี8มี9แอชลีย์
Didn't I just say I was done?
เพิ่งพูดไปเองนะว่าพอแล้วนะ
ใช่แอชลีย์ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองเนาะว่าพอกันทีกับไอชุดเกราะเนี่ยแล้วนี่มี10ชุดเลยเนี่ย วิ่งวิ่งเท่านั้นแอชลีย์ อย่าหันหลัง น่าจะ สั่นกระดิ่งป่ะ โอ้โหตรงไหนดีวะ เอาตรงไหนดีอะ เดี๋ยว คือมันน่าจะลุกมาแน่ๆ 1,000,000% โอ้มีซ่อนอยู่ แต่นี้ไม่น่าลุกแต่ไอ้ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย น่าจะลุก เดี๋ยววางแผนก่อน จะได้ไม่ต้องโดนแดกที่หลัง มาสั่น ซีก่อนแล้ววิ่งมา สั่นปลาตรงนี้ ก็โอ้แต่ตรงนี้มีฉากกั้นอ่ะ ชิปมีฉากกั้นอ่ะ แต่ตรงเนี้ย ควรไป น่าจะควรไปที่สุดท้ายมันอับ อันเนี้ยยังโล่งๆได้หนีกว่า โอเคงั้นแอชลีย์พร้อมนะ วิ่งเลยนะ วิ่งเลย เยอะเร็วเร็วเร็ว
This sucks!
โคตรแย่เลยโอ๊ยเฮ้ยมันดักหน้ามันดักหน้า เฮ้ย เกือบ
Stay away!
เฮ้ยมันดักสองทางเลยอะ วิ่ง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 โอ้ยรอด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  แอชลีย์ดึงเร็วเร็วเร็ว วิ่งเดี๋ยวนี้ แอชลีย์วิ่ง วิ่งอย่าหันไปอย่าหันไปแอชลีย์ อย่าหันไปแอชลีย์หนีมาโอ้ยโอ้ย โอ้ย พอนะ
The heck?
พอนะ อะไรวะ โอ้ยแม้แต่ลูกประธานาธิบดีก็ยังสบถคำหยาบเป็นนะครับ Puzzle อีกแล้วเหรอ จัน เอ๊ะ มีสัญลักษณ์ โอเค โอเค งั้น โอเคหยิบให้ถูกอันก่อนเนาะ จันทรา โอเค อันนี้วางสับไป แล้วก็ รีบเลย รีบเลย เฮ้ยชึบ โอเค โอ้ย มาแอชลีย์ต้องวิ่งวิ่งเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเผื่อพวกไอ้นั้นจะตามมา ตาฉันรักตระกูลของซาลาซ่า
No, no, don't go out.
ไม่ ไม่อย่าออกไปนะ
Again!
อีกแล้วเหรอ
I've had enough of this.
โอ้ทีเถอะ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง โอ้โห โอ้ย
Okay.
โอ้โอเค
Be good night and stay still.
อยู่นิ่งๆนะคุณอัศวิน ไอ้ข้างหน้าด้วยได้ปะ โอ้โหมา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งฉีกวิ่งฉีกไป วิ่งฉีกเกือบ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วแอชลี่อย่ายืน โอ้โห แม่งมาทั้งกองทัพเลยปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยใจผมใจผม โอ้โหแล้ว มาแอชลี่วิ่งเท่านั้น เฮ้ย ไปวิ่งวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันเวียงมาทางไหน เวียง เอ้ยลง โอ้โหเมื่อกี้โคตรเสี่ยงเลยนะ โอ้ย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  เฮ้ยขอ จริง โอ้ย ไปเขาลิฟต์เขาห้องไปโอ้ย ลีออนเกือบถึงแล้ว ช่วยด้วยลีออน เร็วๆใส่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  โอ้ย
All right.
เยี่ยมเลย
Leon!
ลีออน ช่วยด้วยลีออนแอชลีย์
Are you all right?
เธอเป็นไรไหมเป็นกุยเหี้ยแล้วโอ้ไม่ใช่
Yeah.
ไม่ใช่
Give me a sec, I'll get you out.
ใช่ไม่เป็นไรค่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปหา โอ้ยแอชลีย์บอกไม่เป็นไรแต่คนเล่นนี่ ใจแบบเต้นตุ๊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  อ่ะได้กุญแจมา
Hey! Try this.
เฮ้ลองนี่สิ รับอย่างแม่น
Can you make it down?
ลงมาได้ ไหม
I can catch you.
เดี๋ยวฉันรับเธอให้
Yeah, I think so.
ค่ะ คิดว่าน่าจะได้นะ เออ เป็นพระเอกสุดหล่อเอ้ย เอ้า
Ashley!
แอชลี่ เอ้า โดนไอ้บาทหลวงชุดแดง งาไปแล้ว เอ้ย อ้าว แย่กันอีกแล้ว ไม่สะเทือนด้วย โถ่ อีกเวนเฮ้ย จบ chapter พอดี
ไป